อันดับแรกเลยกดคันเร่งไป 30% ก็หนืด 40% อ่ะเพิ่มเข้าไปอีกก็ยังหนืด 50% ก็ยังหนืด ขอเปิด Power Boost ไอ้คันเร่งไฟฟ้าที่ราคาถูกที่สุดของเราเนี่ยมาดูกันว่า
ใส่กับรถคันล้านเนี่ย
ใส่รถคันละล้านเนี่ยมันจะตอบสนองได้ดีไหม
เอ้ยเออว่ะ
ตึง
ตึงขึ้นกว่าเดิมอีก
ไม่ได้เข้าข้างตัวเองไม่ได้เข้าข้างบริษัทนะแต่ตึงกว่า Power Mode ไประดับความเร็วง่ายกว่าเยอะ
อ่า อ่ะเบสอันนี้ทำอะไรครับเนี่ย
รถพี่อาพี่รถพี่อา
คันใหม่ใช่ไหม
คันใหม่เพิ่งมาเลย GR Revo GR ใช่ป่ะเขาเรียกนี้ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ GR เออ
เป็นรถที่มีสินค้าที่ขายออนไลน์ครบทุกอย่างเลย
ไหนไหนไหนมีอะไรบ้างติดตั้งอะไรได้บ้าง
มี Power Boost Power Boost
Power Boost เอาติดไปแล้วเนาะ
iScanner มีแล้วเกจอัจฉริยะแล้วก็มี
iScanner อยู่นี้นะ
iBoost เพิ่มประสิทธิภาพแบตเตอรี่
แล้วก็ไอ้นี่ป่ะ Ultra Boost
Ultra Boost Ultra Boost ก็เป็นตัวเพิ่มแรงม้า
ลูกค้าถามเนาะว่าตอนที่เราทำตัวทดสอบไอ้ Q Star แล้วดีเซลไม่มีเหรอไม่มีทำเหรอ นี่เราได้รถมาแล้ว
อ๋อนี่ได้รถแล้ว
อ่า
ดีเซลคันนี้แต่ว่าเราจะปิด Ultra Boost ก่อนนะเราจะวัดที่เป็น 2.8 เดิมๆ
อ่าอ่าอ่า
IR เนาะ
อ่ะตอนนี้ขึ้นมาอยู่บนรถแล้วครับ
โอเคตอนนี้
เดี๋ยวให้เบสลองรีวิวให้ดู
ผมยังขับรถเดิมอยู่
เอารีวิวเดิมๆเลยจะได้เปรียบเทียบเพราะว่าเราเพิ่งสัมผัสคันนี้ครั้งแรกนะครั้งแรกครั้งแรกพูดผิด
ใช่ผม ใช่ ใช่ผมเชื่อว่าแบบหลายคนคงเจอใช่ไหมเจอแน่ๆในรถเดิม
ไหนไหนอ่ะลองเร่งลองอะไรดูดิ
อันดับแรกเลยกดคันเร่งไป 30% ก็หนืด 40% อ่ะเพิ่มเข้าไปอีกก็ยังหนืด 50% ก็ยังหนืด มันก็นะ
เหมือนแค่รถใช้งานอะเนาะมันก็เหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรวะ
รถเดิมโอเค ทุกคนคงเจออยู่ทุกวันอยู่แล้วใช่ไหมแอร์อาการพวกนี้เนาะ
อืม เอาแล้วถ้าแก้ปัญหาเขาโดยการที่เราใช้ไอ้นี่เขาอะ
อ๋อ toyota เขามีมาให้ปุ่มนี้ power mode อ่ะ
เออ power เนี่ย
ส่งเข้าไปสัก 30% ดีขึ้นพี่
เออเสียงเปลี่ยนนะ
ตึงขึ้น
เออ
อัตราเร่งมาไวขึ้น
อ่า
ทีนี้ เปิด power mode ไปแล้วด้วยความที่เราเป็นบริษัท ECU Shop ขอเปิด power boost ไอ้คันเร่งไฟฟ้าที่ราคาถูกที่สุดของเราเนี่ยมาดูกันว่า
ว้าว ใส่กับรถคันล้านเนี่ย
ใส่รถคันละล้านเนี่ยมันจะตอบสนองได้ดีไหม
เอ้ยเออว่ะ
ตึง
ตึงขึ้นกว่าเดิมอีก
ไม่ได้เข้าข้างตัวเองไม่ได้เข้าข้างบริษัทนะแต่ตึงกว่า power mode ตึงกว่าแล้ว
เนี่ยล องให้ดูเลยเนี่ยลองดู feeling อะครับดูแบบตอนความเร็วที่วิ่งอะ
แต่ระดับความเร็วง่ายกว่าเยอะ
อ่า
เดี๋ยวจะหาว่าเราแบบเฟกอะไรอย่างนี้
เออ
เราอยากขายของอะไรอย่างนี้เราเอาอุปกรณ์ที่วัดเลยมาให้ดูเลยว่า0 ถึง 100ดีขึ้นกี่วิ80 ถึง 120ดีขึ้นกี่วิ
อืม
อ่ะโอเคครับเมื่อกี้เนี้ยเราลองรถกันไปแล้ว feeling ที่ผมรู้สึกก็คงจะเป็นเหมือนที่คนเคยเจอนะครับก็คือเป็นกล่องโคตรอืดโคตรหนืดอ่ะพอเปิดกล่องมาแล้ว
แต่มันสัมผัสไม่ได้เนาะ
มันสัมผัสไม่ได้เปิดกล่องอย่างผมเล่าให้ฟังว่าเฮ้ยแม่งแรงขึ้นมันอะไรอย่างเงี้ยอ่ะมันเรื่องจริงนะผมก็ไม่ได้โกหกแต่ทีเนี้ยผมจะมาพิสูจน์ด้วยเวลาเพราะไม่มีใครโกงเวลาได้เราเอาเครื่องมือวัดมาวัดเลยวัดด้วยระบบ
อ่า
GPS นะครับผม อ่ะเดี๋ยวมาลองดู
ไปอันนี้คือเดิมๆก่อนนะ
ลองเดิมๆก่อนปิดกล่องก่อนให้เป็น standard ให้หมดเลยนะครับ อ่ะมาดู0 ถึง 100กันอ่ะย้ำคันเร่งสุดนะครับ 12.97 วินาทีนะครับ
ก็ไม่ขี้เหร่นะสำหรับรถเดิม
ไม่ขี้เหร่มันแรงนะเนี่ย
เออ
204 ม้าก็วิ่งเวลาประมาณนี้แหละนะครับในรถเดิมๆ standard โอเค ทีนี้เดี๋ยวมาดูโหมด 2 กันซิว่าถ้ามี Ultra Boost แล้วอ่ะสัก
เปิดหมดเลยนะ
Power Boost สักโหมด 2 เป็นโหมด เราจะเปิดโหมดที่เราใช้งานกันจริงๆในชีวิตประจำวันนะครับ เพื่อวัดให้ทุกคนดู อ่ะมา0ถึง100ครับ เปิดกล่องครับ
โอ้ดึงตึงเลยอะ
หัวสั่น <laughs> โอเค เสร็จแล้ว
10.6
10.6 ดี
เร็วขึ้น 2.2
เร็วขึ้น 2.297 2.3 วินาที
2.3 แหละ
ไว้ง่ายนะครับ ซึ่งมันหมายความว่าในกรณีที่คุณออกยูเทิร์นอะสมมติคุณยูเทิร์นเสร็จอะแล้วมันมี10 ล้อ
เนี่ยลองยูเทิร์นเนี่ยสมมติว่ามี10
ยูเทิร์นอย่างเงี้ย
ล้อมา
โอ้มี10ล้อมาปุ๊บแล้วแบบคุณตัดสินใจออกไปแล้วอะโดยที่แบบคุณก็ไปด้วยความสองจิตสองใจอะถ้าคุณมีกล่องอันเนี้ย
กำกึ่งกำกึ่งโชว์กำกึ่ง
คุณจะเร็วคุณจะหนี10ล้อเร็วขึ้น 2.3 วินาทีเพราะฉะนั้นก็ยังเรื่องเดิมก็คือ
อ่า ปลอดภัย
ที่เราพูดมากันตลอดก็คือเรื่องของความปลอดภัยยังไงก็ปลอดภัยเพิ่มมากขึ้นแน่นอน นะครับผม เดี๋ยวอันนี้ผมปิดกล่องก่อน
อันนี้เดิมปะเดิมเดิมก่อนปะ
เดิมๆก่อนเลยเดิมๆทั้งคันเร่งไฟฟ้าทั้ง Ultra Boost เลยนะฮะ
อ่า
เดิมๆเดิมๆเดี๋ยวลองดูกันนะครับ กดคันเร่งครับ80ปึ๊บ รถเดิมเนาะอันนี้8.804 วินาทีนะฮะ ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาเปิดทั้ง Ultra Boost นะครับทางคันเร่งไฟฟ้าเปิดเต็มไปเลยทีเดียว ปึ๊บ ลองกันอีกทีนึงอันนี้
ยังไม่เห็นเลยนะว่า
เทียบไปเห็นจะ
เร่งแซงมันจะดีขึ้นไหมอ่ะ
ใช่
ข้างหน้ากันเนี่ยเนี่ย
เดี๋ยวรอดูแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคมาพร้อมครับ ปึ๊บ
7.0
ดีขึ้น 1.79
1.79 ก็เกือบ2วินะ
ใช่กับ2วิดีขึ้น 1.791 วินาทีซึ่งมันหมายความว่ายังไงในช่วงณขณะที่คุณเร่งแซงเลนสวนนะครับที่มันค่อนข้างจะไม่ปลอดภัยในกรณีที่คุณขับรถเดิมอ่ะ
อ่า
ถ้าคุณใส่ชุดนี้เข้าไปอ่ะความปลอดภัยของคุณอ่ะในการเร่งแซงอ่ะมันจะดีขึ้นเกือบ 2 วิมันแซงง่ายขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นมันพิสูจน์ให้เห็นได้เลยว่าเงินเท่านี้ซื้อความปลอดภัยในชีวิตในการเดินทางได้แน่นอนนะครับ2วินี่มันไม่น้อยนะเวลาเร่งแซงนี่คือนับ1
แซงง่ายขึ้น
2นี่มันมีผลนะกับการที่แซงไม่พ้นแล้วแบบไปประสานงาคันอื่นอันตรายครับ
ใช่